ลองอ่านประโยคนี้พร้อมกันค่ะ I have seen him นะเห็นไหม I ใช้กับ have seen เป็น verb ช่องที่สามของคำว่า see ช่องที่สองคือ saw ช่องที่สามคือ seen I have seen him ฉันได้ทำไมเขาคะ see saw seen แปลเหมือนกัน เห็นเขา ฉันเห็นเขา ประโยคนี้ล่ะคะ She has been to Spain. She ใช้กับ pronoun คือใช้กับ verb คำว่า verb คำว่า have เนี่ย verb to have คำว่า has เพราะว่า she เป็นคนเดียว She has been been เป็น verb ช่องที่สามของคำว่า be ใช่ไหมคะ be ช่องที่หนึ่งก็กลายแยกไปอีกเป็น am is are ช่องสองแยกเป็น was were ช่องสามเป็น been has been ถ้าตามด้วยประเทศหมายถึงไปแล้ว ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ She has been to Spain หล่อนได้ไปที่ประเทศสเปน แต่ขณะที่กำลังบอกเนี่ยหล่อนคนนี้เป็นไงคะ อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะประโยคนี้ค่ะ The students have visit เฉยๆ มันลง ed มันตามด้วย t ต้องอ่านว่า ted นะเพราะฉะนั้นอ่านใหม่ค่ะ ปลายทางด้วยนะคะ The museum The students have visited the museum นะเห็นไหม The students ประธานไม่ใช่เป็น pronoun และเป็นคำนามและแต่มีมากกว่าหนึ่งคนเพราะนั้น verb to have จึงเปลี่ยนมาใช้คำว่า have h a v e ที่ไม่เติม s นะคะ have visited ไปทำไมคะ ไปเที่ยวชม เที่ยวชมอะไรคะ museum พิพิธภัณฑ์ เด็กๆไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะคะอ่ะอีกสักประโยคหนึ่ง มาลี มาลี has finished her homework เห็นไหมมาลีกี่คนคะ เป็นคำนามกี่คน คนเดียว เพราะนั้นใช้ verb to have คำว่า has แม้ has มี s ด้วย สังเกตสิประธานคนเดียวเนี่ย verb มันจะต้องมี s ประกอบอยู่เสมอนะคะ Mali has finished her homework มาลีได้ทำอะไรเสร็จคะ การบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคอะไรคะ มีประธานเห็นไหม I แล้วก็ตามด้วย have หรือ has บ้าง แล้วก็มีตัวสีแดงๆเนี่ยทำหน้าที่เป็น verb ช่องที่ สาม เป็นประโยคอะไรเอ่ย ประโยคอะไรเอ่ย บอกเล่านะ affirmative นะคะ ครูใช้สัญลักษณ์แทนเครื่องหมายบวกนะคะ ประโยคบอกเล่าหรือ affirmative นั้นโครงสร้างของประโยคบอกเล่าขึ้นต้นด้วยอะไรเอ่ย I she the students Mali subject subject ก็คือประธาน ตามด้วยนะคะ verb อะไรคะ verb to have คำว่า have หรือ has อันนี้คือคือ verb to have แล้วก็ตามด้วยตัวสีแดงๆนี้ทำหน้าที่เป็น verb ช่องที่ สามนั้นโครงสร้างประโยคบอกเล่ามีแค่นี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเขียนได้จะพูดได้ก็ต้องทราบกริยาสามช่องใช่ไหมคะนะครูก็เคี่ยวเข็นนักเรียนท่อง บางคนก็มาท่องครบสูตรไปเรียบร้อยแล้วห้าสิบเอ็ดคำนะคะ วันละเล็กวันละน้อย มีหลายคนยังไม่มาท่อง มีเวลาอีกสัปดาห์เดียว อ่ะดูประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกัน แต่เราสามารถเขียนเป็นรูปย่อได้ I have seen him ก็เขียนเป็นเห็นไหมคะ I have รูปย่อของมัน แล้วก็ใช้ apostrophe แล้วก็ ve อ่านว่า I've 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 ครูออกเสียงดังเพื่อให้นักเรียนปลายทางได้ยินด้วย I've นั้นอ่านเร็วๆเป็นอะไรคะ ทั้งประโยค I've seen him again I've seen him I've seen him ก็เหมือนมีความหมายเหมือนกัน ฉันเห็นเขา แต่นะคะรูปย่อของ she has ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ she has รูปย่อของมันก็คือ apostrophe s apostrophe s ในที่นี้นะย่อได้หลายอย่าง ย่อแทน is ได้ไหมได้ แทนแสดงความเป็นเจ้าของได้ไหมคะ ได้ แปลว่าของก็ได้ แทน has ก็ได้นะแต่อ่านเหมือนกัน อ่านว่า she's been ไหม she's ลองสิคะ she's again she's ทั้งประโยคเลยค่ะ she's been again อันนี้คือรูปย่อนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคนี้ลองอ่านพร้อมกัน I have not seen him เห็นเข้าไปตอนนี้ have not ไม่เห็นนะคะนะประโยคนี้ล่ะคะ เห็นไหมมีอะไรเพิ่มขึ้นมา not เป็นอะไรคะ She has not been to Spain เคยไปไหม ไม่ได้ไปนะคะ The students have visited the museum ประโยคปฏิเสธสังเกตว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาจากข้างหลัง have not The students have not visited the museum ประโยคสุดท้ายลองอ่านพร้อมกัน Mali has not finished her homework ทำการบ้านเสร็จไหมมาลีไม่เสร็จ อันนี้ถือว่าเป็นประโยคอะไร มี not เพิ่มเข้ามา ประโยคปฏิเสธ เห็นไหมครูใช้เครื่องหมายลบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะประหยัดเนื้อที่ด้วย ปฏิเสธหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า negative นะคะโครงสร้างของมันคล้ายๆกับบอกเล่า คือมันขึ้นต้นด้วย ประธาน subject แล้วก็บวกด้วยอะไรคะ verb to have เอามาทำยังไง เติม not have เป็น have not has เป็น has not เห็นไหมคะ have not หรือ has not แล้วก็ยังตามด้วยตัวสีแดงๆ ซึ่งเป็น verb ช่องที่สามโอ้โหอันนี้ง่ายมากเลย ยากอย่างเดียวคือกริยาช่องที่สามจะต้องจำให้ได้ เขียนให้ถูก ออกเสียงให้ได้เรื่องด้วยนะคะ เพราะนั้นอันนี้คือโครงสร้างของประโยคปฏิเสธ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเท่านั้น มี not เพิ่มขึ้นมาหลัง verb to have นะคะ verb to have มี สอง ตัวคือ have กับ has ไปดูรูปย่อกันเห็นไหมคะ รูปย่อเราจะย่อ have not เข้าด้วยกันเป็น I haven't seen him อ่ะลองอ่านพร้อมกันเนี่ย Haven't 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 I haven't seen him again เพราะฉะนั้น has not นะเราก็จะย่อเป็น hasn't repeat hasn't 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 อ่ะทั้งประโยคเลยค่ะ She หล่อนไม่ได้ไปสเปน อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปย่อนะคะ รูปย่อของ have not อ่านว่า haven't รูปย่อของ has not อ่านว่า hasn't hasn't เห็นไหม I have seen him ดูประโยคนี้นะคะ ครูเปลี่ยนแล้วนะไหมตอบ I ถามเปลี่ยนเป็น you Have you seen seen อะไรคะอ่าถ้าอ่าน him อ่านถูกแต่ออกเสียงไม่ถูก เสียงสูง เพราะประโยคคำถามแบบนี้จะต้องตอบ yes ตอบ no เพราะฉะนั้นประโยคนี้น่าจะอ่านว่า Have you นักเรียนปลายทางก็ต้องอ่านด้วยนะคะ ว่าอ่านถูกหรือเปล่า Have you seen him? Have you seen him? คุณเห็นเขาหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ถ้าเห็นจะตอบว่ายังไงเอ่ย ถ้าเห็น ขึ้นต้นด้วย have ตอบ yes no ถ้าเห็น yes ถาม you ตอบ I ถาม have ตอบ have ด้วย yes I have ถ้าไม่เห็นตอบเหมือน yes นะคะ เปลี่ยน yes เป็น no เติม not ลงมาข้างหลัง have นะ No I have not หรือรูปย่อ No I haven't No I haven't นะคะ อันนี้เป็นประโยคอะไรคะคำถาม question mark นะคือแทน question question ดูประโยคนี้อีกประโยคหนึ่งนะคะ ลองเปลี่ยนประโยคนี้เป็นประโยคคำถามสิคะ เหมือนเมื่อกี้เลย Has she เหมือนนักเรียนอ่านไม่เป็นนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ ประโยคคำถาม Has อ่าเมื่อกี้สเปนได้ยินว่าสเปนสเปนแล้วก็ขึ้นมาต่อว่าสเปนมีสเปนสองตัวเลยคะ อ่านใหม่ก็อ่านทั้งประโยคนะคะเอาใหม่ อ่านักเรียนดูว่าครูมีคำอะไรเพิ่มขึ้นมาให้อีกหนึ่งคำ ในประโยคคำถามได้คือคำว่าอะไรคะ ประโยคข้างหน้าใส่ข้างหน้าใส่ได้ไหมได้แต่ครูชี้เห็นว่าโครงสร้างคำถามสามารถมีแค่นั้นได้แต่นักเรียนสามารถใส่คำว่า ever ใส่ไปข้างหลัง ข้างหลังประธานได้นะคะหรือใส่ข้างหน้า verb ช่องที่สาม Has she ever Has she ever been to Spain หล่อนเคยไปประเทศสเปนไหมนะคะ ever ใส่ข้างหลังประธานได้ Have you ever Has she ever Have they ever ได้เหมือนกันหมดเลยถ้าเคยไปตอบว่ายังไงคะลองตอบ ใช้หลักเกณฑ์อันเดียวกัน yes ประธานในคำถามคือ she นะคำว่า has ขึ้นต้น has she ก็สลับที่เป็น yes she has ถ้าไม่ไม่เคยไปล่ะคะ no she hasn't หรือตอบรูปเต็มว่า no she has not no she has not ยากไหมคะ ไม่ยากเลยง่ายมากเลยนะคะอ้าวเราดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งลองเปลี่ยนประโยคนี้ The students have visited the museum เป็นประโยคคำถามสิคะ ลองเปลี่ยน Good. Have the students visited the museum? นะท้ายประโยคต้องเอาอ่านออกเสียงสูงด้วย ถ้าเคยไปล่ะคะ Yes ใช้สรรพนามหรือ pronoun แทน the students ว่า they เพราะหลายคน yes they have ถ้าไม่เคยไปล่ะคะ No. No, they haven't เพราะนั้นโครงสร้างของประโยคคำถาม จะขึ้นต้นด้วยอะไร สามตัวอย่างแล้ว Verb to have คำว่า have หรือ has สองคำนี้นะคะ ตามด้วยอะไรคะ verb to have หรือ has subject นะ the students นะ she บ้าง you บ้าง แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สามนะท้ายประโยคอาจจะใส่ question mark ลงไป และถ้ามี ever ก็ใส่ไว้ระหว่าง subject กับ verb ช่องที่ สาม นะคะ นักเรียนสามารถเขียนเสริมลงไปได้นะคะ อันนี้เรื่องแรกเลยคือ present perfect tense เดียวๆเลยนะคะ เดียวๆเลย การใช้ครูให้ไปแสดงเหตุการณ์ถึงกี่ข้อ สาม ข้อ แล้วก็มีตัวอย่างประโยคบอกเล่า ตัวอย่างประโยคปฏิเสธ และตัวอย่างประโยคคำถามพร้อมคำตอบแบบสั้นๆนะคะคือ yes กับ no.